เย็นนี่นี่ ดูดินี่มันเป็นของหนูเลยนะ
มันเป็นอะไรล่ะลูก
มันเป็นน้ำใส่น้ำมันเป็นไข่
มันเป็นไข่ เขาเรียกอะไร ไข่อะไรวะ
ไข่ไข่ปลา
ไข่ปลา อันนี้มันเอาไปแช่น้ำแล้วมันก็ใหญ่ขึ้นมา เขาเรียกอะไรอ่ะ
อันเรียกปลา เขาเรียกปลาโยนี้
เงาปลาก็ตัวใหญ่ขึ้น
ปลาก็ตัวใหญ่ขึ้นดูสิ
อ้าวอ่ะอย่าไปฉีกปลาสิลูก
ฉีกปลาทำไมอ่ะ
หนูจะไปฉีกทำไมล่ะ
ทุกคนเดี๋ยวเราจะให้
โอ้เยอะแยะเลย
เราจะต้องช่วยขึ้นมาดูที่คน ที่เห็นไหม
โอ้เห็นค่ะ
ค นเดี๋ยวทำให้นะ หาอยากทุกคนจากเข้ามาก่อน ดูสิ
อืม
บอกทุกคนก่อนบอกทุกคนทุกคนชอบนี้มากหรือว่าชอบสีแดงหรือว่าชอบสีเขียวคะ
หนูชอบสีอะไรคะ
ชอบสีชมพู นี่เป็นออก ออกแดง จะไปแยก นี่ไง อยากให้ทุกคน ดูดี ค่ะ ทุกคนตอนนี้เนาะ
วันนี้และหนูขอ
ขอลาไปก่อนจดแต่กดกลับไปกดกระดิ่งให้ไปลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีสวยๆสิคะ
แม่แม่แม่ให้ยังมันให้ยังไปเบิ้งให้ยังไปยังก็ทีกันที่อยากให้คนดูดิ
โอ
ยาม้ ยาม
เยอะเลย
ที่อยากจะให้คนมาก่อน ที่ทุกคนดูก่อนที่ทุกคน ก็ใจคนคนก่อน
อืมหนูจะเอาไปใส่ต้นไม้เหรอลูก
เอาไปไม่ใช่เนี่ยค่ะเอาไปแจกกงไม้กล้วยค่ะ
อ่าเดี๋ยวหนูจะเอาไปใส่ต้นไม้ ตอนแรกมันเป็นเม็ดเล็กๆใช่ไหมหนูเอามาแช่น้ำมันก็บวมขึ้นมา มันก็ใหญ่ขึ้นมา
อืม
เดี๋ยวหนูจะเอาไปใส่ต้นไม้
ไม่ใช่แจกกันมาอย่างนี้
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวยๆสิ ไหนบ๊ายบายแบบไหน สวัสดีค่ะ